รวมแล้วฝ่าย ฝ่ายอเห อเหตุกะอัพยากตะ กับอะไรกับสเหตุกะอัพยากตะ หรืออเหตุกังอัพยากตัง เราก็พูดรวบแบบไม่ต้องลงวิภัตติเราก็เลยกลายเป็นเสตุกะอัพยากตะ เรามารวมดูซิว่าฝ่ายอเหตุกะพยาตะมีองค์ธรรมอยู่ทั้งหมดกี่ข้อ ในอเหตุกะจิตสิบแปดเนาะ ในอเหตุกะจิตสิบแปด ก็คือสิบแปดดวงนี้นะ นี่นะ นี่นะสิบแปดดวงนี้เนาะ ก็เอามาใส่อย่างนี้แต่เราก็เจตสิกก็มาใส่เนาะได้มาสิบสอง อ่าเสร็จปุ๊บต่อมาก็คือ ในสิบแปดดวงนั้นน่ะ ที่จะทำให้ รูปเกิดพร้อมกับตนได้ก็มีอยู่ก็คือแปดดวง เห็นเนาะวิบากห้าที่เป็นอเหตุตรงนี้เนาะ แล้วก็ กิริยาอีกสาม เนี่ยเนาะ ฉะนั้นรูปที่เกิดพร้อมกับจิตพวกนี้เช่นถ้าเกิดพร้อมกับจิตห้าดวงนี้ชื่อว่าวิปากจิตตชรูป วิปากจิตตชรูปเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดพร้อมกันกับสามดวงนี้ชื่อว่าเป็นกิริยาจิตตชรูป คราวนี้ทั้งวิบากทั้งวิบากและกิริยาก็เป็นเป็นอัพยากตะ แล้วก็จิตแปดดวงเนี้ยไม่มีอัพยากตะมูลถูกไหม ไม่มีเหมือนกันถูกไหมก็เลยชื่อรวมกันเลยว่าเป็นอาเหตุกะจิตตชรูป อย่างนี้นะฉะนั้นอเหตุกะจิตตชรูปก็เลยเป็นรูปเอ่อเป็นองค์ธรรมสองที่สอง เป็นองค์ธรรมที่สองต่อจากอเหตุกะเนาะ ก็คืออย่าลืมว่าอเหตุกะจิตตชรูปเนี่ยก็เกิดพร้อมกันกับจิต แปดดวงที่อยู่ในสิบแปดนี่นะ ทั้งวิบากทั้งกิริยาต่อมาอีกในสิบแปดดวงนี้ทำหน้าที่ ปฏิสนธิได้อยู่สองดวง เนี่ยนะทำหน้าที่ปฏิสนธิได้สองดวงคือสองดวงนี้นะ สองดวงนี้ ชื่อว่าเป็นอาเหตุกะปฏิสนธิ กัมมชรูป หมายความว่ากัมมชรูปเกิดพร้อมกันเกิดพร้อมกันกับจิตสองดวงนี้คืออะไรก็คือสามเป็นเจ็ด เนี่ยนะเกิดพร้อมกับจิตสองดวงนี้และสองดวงนี้เป็นปฏิสนธิทำหน้าที่ปฏิสนธิและสองดวงนี้ ดวงที่หนึ่งทำหน้าที่ปฏิสนธิในอบายอันนี้ในมนุษย์กจาตุม นี่นะตรงนี้เป็นอะไรเป็นทุกหนึ่งใช่ไหมทุกขติอเหตุกะบุคคลหนึ่งตรงนี้เป็นอะไรสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งเนาะ อย่างนี้เนาะแล้วก็จิตสองดวงเนี่ยเป็นอเหตุกะ ก็เลยชื่อว่าเป็นอเหตุกะปฏิสนธิกรรมจรูป อย่างนี้นะฉะนั้นตรงนี้อย่าลืมว่าปฏิสนธิตัวนี้กี่ดวงตอบว่าสองดวงคืออเหตุกะปฏิสนธินั่นเอง ทำให้กรรมชรูปเกิดพร้อมฉะนั้นกรรมชรูปพวกนี้จะว่าเป็นในกรรมชรูปที่ไม่มีอัพยากตมูล เนี่ยนะไม่มีอัพยากตมูลเพราะอะไรเพราะปฏิสนธิเนี่ยเป็นอเหตุกะอเหตุกะหมายว่าไม่มีอัพยากตมูลนั่นเอง อย่างนี้เนาะ ก็มาเป็นอันที่สาม ต่อไปจิตตชรูป จิตตชรูป เราต้องรู้ว่าจิตตชรูปเกิดพร้อม เป็นรูปที่เกิดพร้อมกับจิตอะไรได้บ้าง ตอบว่าเกิดพร้อมกับจิตที่เป็นกุศล ก็ชื่อว่าเป็นกุศลจิตตชรูป ถ้า รูปนั้นเกิดพร้อมกันกับอกุศลก็ชื่อเป็นอกุศลจิตตชรูป คราวนี้ตัวจิตตชรูปเป็นอัพยากตะ ถูกไหม จิตตชรูปเป็นอัพยากตะแต่จิตตชรูปตัวนี้เกิดแต่กุศลมูล เกิดแต่อกุศลมูล ถือว่าจิตตชรูปตัวนี้มีอัพยากตะมูลไหม เอามาอีกเที่ยวนะฟังเที่ยวนะกรุณาฟังอีกหนึ่งเที่ยวเนาะ จิตตชรูปเป็นอัพยากตะ ใช่ไหมอัพยากตะก็มีรูปยี่สิบแปดก็แบ่งเป็น เจ็ดหมวดถูกไหม จิตตชรูปปฏิสนธิกรรมชรูปภารรูปอาหารชรูปปตุชรูปอสัญญาสัตตกรรมชรูปปวัติกรรมชรูปเนาะ คราวนี้เรามาไล่จนถึงจิตตชรูปเนี่ยตัวจิตตชรูปเนี่ย เกิดเป็นอัพยากตะ แต่จิตตชรูปนี้เกิดแต่กุศลมูลชื่อว่ากุศลจิตตชรูป เกิดแต่อกุศลมูลชื่อว่าเป็นอกุศลจิตตชรูปเลยรวมกันไปเลยว่าเป็นกุศลอกุศลจิตตชรูปอย่างนี้ คราวนี้ถามว่าตัวจิตตชรูปตัวนี้ เกิดแต่มูลอะไร เกิดแต่มูลที่เป็นกุศลบ้างเกิดแต่มูลที่เป็นอกุศลบ้างฉะนั้นถามว่าจิตตชรูปตัวนี้มีอัพยากตมูลไหม เกิดแต่อัพยากตมูลไหม อ่าไม่เกิดไม่มีแต่เขามีมูลเขาเกิดแต่อัพยาก็เกิดแต่มูลที่เป็นกุศลเกิดแต่มูลที่เป็นอกุศลฉะนั้นตัวกุศลมูลไม่ใช่อัพยากตมูล อกุศลมูลก็ไม่ใช่อัพยากตมูลถือว่าอะไรเป็นอเหตุกะอัพยากตะ เข้าใจเนาะ อ่าถือว่าเป็นอเหตุกะอัพยากตะแต่ว่า จิตตชรูปตัวนี้ต้องระบุ ระบุที่เกิดของเขานะก็คือกุศลจิตตชรูปอกุศลจิตตชรูปเลยรวมกันด้วยเป็นกุศลอกุศลจิตตชรูป แต่ไม่ควรมีคำว่าอาเหนำหน้า มีไม่ได้ เพราะจิตตชรูปตัวนี้เขามีมูลอยู่เขาเกิดแต่มูลแต่มูลนั้นเป็นกุศลมูลนั้นเป็นอกุศลซึ่งไม่ใช่เป็นอัพยากตมูล ถือว่ามีมูลก็จริงแต่มูลนั้นไม่ใช่อัพยากตะก็เลยชื่อว่าเป็นอาเหตุกะอัพยากตะไป เพราะตอนนี้เราต้องการแค่สองอย่าง ใช่ไหมเราต้องการแค่สองอย่างคืออะไร คัดเอาส่วนที่เป็นอาเหตุกะอัพยากตะกับสเหตุกะอัพยากตะ ดังนั้นตอนนี้เรากำลังคัดเอาส่วนที่เป็นของอาเหตุกะอัพยากตะหมายความว่าอัพยากตะนี้แม้มีมูลก็จริงแต่มูลนั้นไม่ใช่ อัพยากตะมูลไม่ใช่อัพยากตะมูลก็ถือว่าไม่มีอัพยากตะมูลเหมือนกัน เนี่ยนะต่อไปก็เอารูปห้าหมวด นะฉะนั้นสองหมวดที่เป็นเหตุกะไปเลยนะ รูปสองหมวดที่เป็นเหตุกะคืออะไรก็คือ อเหตุกะจิตตชรูปอเหตุกะปฏิสนธิกรรมชรูปใช่ไหมแล้วก็กุศลอกุศลจิตตชรูปนี่จบแล้วสองหมวด รูปสองหมวดนะตัวนี้นะได้เลยเนาะครบสองหมวดนะคือจิรูปกับปะกังนั่นเอง เนี่ยสองหมวดนี้ได้มาแล้วพอหมดแล้วเรียบร้อยปุ๊บเราก็เอาห้าหมวดที่ไม่มีแน่นอน เอามาใส่เลย ภายรูปอาหารชรูปประตูชรูปอสัญญาสัตตกรรมชรูปปวัติกรรมชรูปนิพพานก็เป็นอเหตุกะถูกไหม ก็ใส่เข้าไปเลยนิพพานจบ รวมแล้วธรรมที่เป็นอัพยากตะ ไม่มีอัพยากตะมูลมีทั้งหมดอยู่สิบข้อ หนึ่ง เหตุกะจิตสิบแปดสองเหตุกะจิตตชรูปสามเหตุกะปฏิสนธิกรรมชรูปสี่กุศลอกุศลเจตชรูปห้าทางรูปอารชรูปปตุชรูปอสัญญาสัตตกรรมชรูปปวัติกรรมชรูปนิพพานรวมแล้วสิบข้อ อันนี้เราต้องจำไว้เลย ฉะนั้นก็ถามว่าอเหตุกาพยากตะมีองค์ธรรมอยู่กี่ข้อตอบว่าสิบข้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะสิบข้อเนาะส่วนสเหตุกาพยากตะมีกี่ข้อ อ่ามีสี่ข้อเขียนไปเลย เห็นเนาะมีสี่ข้อ อ่าต่อไปเราไปดูในส่วนที่เป็นของ อ่าสเหบ้างเนาะ นี่เราก็คำดูอย่างนี้เนาะข้างบนนี้เป็นอาเหข้างล่างนี่เป็นสเหนี่เนาะอยู่เนาะเสมีอะไรบ้างก็คือเรามาดูไล่ดูนี่เลย วิบาก วิบากสามสิบหกเป็นอาเหไปแล้วสิบห้า เหลือยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นยี่สิบเอ็ดนี่เป็นอะไรสเหตุกะวิปากจิตยี่สิบเอ็ดเขียนเลย หมายความว่ายี่สิบเอ็ดดวงเนี้ยแต่ละดวงแต่ละดวงล้วนแต่มีอัพยากตมูลหมดเลย เราไล่ดูนี่ เห็นไหม มีหมดเลยไหมพวกนี้เนาะ มีหมดเลยเนี่ยข้างล่างมีหมดเลยอย่างนี้เนาะชื่อต้องบอกระบุด้วยนะเสตุกะ วิปากจิตยี่สิบเอ็ด เพราะวิบากมีสองอย่างอาเหอยู่ข้างบนสเหอยู่ตรงนี้วิบากที่เป็นอาเหมีกี่ดวง นี่ยังไม่ได้ลบยังไม่ได้ลบยังไม่ได้ลบแต่ต้องเขียนกำกับต่อมาอีก กิริยาจิตยี่สิบที่เป็นสเหมี สิบเจ็ดที่เป็นอเหมีสามฉะนั้นสิบเจ็ดนี่เป็นสเหใช่ไหมเขียนมาเลยสเหตุกะกิริยาจิตสิบเจ็ด พอเขียนเสร็จปุ๊บถามว่าแล้วเจตสิกล่ะ เจตสิกสามสิบแปดเป็นอเหไปแล้วสิบสองแล้วเป็นสเหมีเท่าไหร่ สามสิบแปดเราก็เขียนเลยสามแปด แต่สามแปดขอแยกเป็นสอง เนี่ยนะขอแยกเป็นสองคือนี่คืออะไรไม่ชื่อว่าอัพยากตมูล ชื่อว่าอัพยากตมูล เท่านั้นเองเนาะแต่ว่าสามแปดนี่อย่าลืมนะทั้งยี่สิบเอ็ดกับสิบเจ็ดนะ ไม่ใช่สิบเจ็ดเป็นสามแปดไม่ได้นะ สิบเจ็ดได้แค่สามห้าแต่ยี่สิบเอ็ดเป็นสามแปดรวมกันก็เป็นสามแปดอย่างนี้นะลักษณะอย่างนี้เนาะเข้าใจเนาะ อ่าเสร็จปุ๊บต่อมา ในยี่สิบเอ็ดเนี่ยทำหน้าที่ให้รูปอะไรเกิดพร้อมกับตนได้บ้าง ในสิบเจ็ดนี้ให้รูปเกิดพร้อมกับตนอะไรได้บ้างก็ตอบว่าอะไรตอบว่าเป็นสเหตุกะวิบากและสเหตุกะกิริยาจิตตชรูปสิบเจ็ดหมายความว่ารูปสิบเจ็ดเนี่ยเกิดพร้อมกันกับสเหตุกะวิบากก็มี เกิดพร้อมกันกับสเหตุกะกิริยาก็มี ฉะนั้นแสดงว่ายี่สิบเอ็ดกับสิบเจ็ดก็ทำให้จิตตชรูปเกิดพร้อมกับตน ฉะนั้นจิตตชรูปประเภทนี้ถือว่าอะไรเป็นสเห เพราะเกิดแต่มูลที่เอ่อเกิดแต่วิบากที่มีอัพยากตมูล เนี่ยนะฉะนั้นก็เลยเขียนว่าเป็นเสตุกาวิบากและเสตุกากริยาจิตตชรูปสิบเจ็ด เสร็จปุ๊บในสิบเจ็ดกับยี่สิบเอ่อยี่สิบเอ็ดกับสิบเจ็ดเนี่ยอะไรที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิได้บ้างตอบว่าในยี่สิบเอ็ดมี สิบเจ็ดเนี่ยได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าสิบเจ็ดเนี่ยเขาเกิดในภวัติการอย่างเดียว ใช่ไหมเกิดในปฏิการอย่างเดียว ไม่เกิดในขณะปฏิสนธิการหรือจุติการไม่ได้เพราะเป็นกิริยาจิตใช่ไหม อย่างนี้เนาะแต่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยได้หมดเลยปวัติการจุติการปฏิสนธิการเราก็มาไล่ดูตามสมควรได้เท่าไหร่ในยี่สิบเอ็ดที่เกิดที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิมีกี่ดวง นี่ แปด ห้า ใช่ไหม แล้วก็สี่แต่สี่นั้นเป็นอรูปวิบาก ทำหน้าที่ปฏิสนธิได้ก็จริงแต่รูปไม่ได้เกิดด้วยเพราะเขาเป็นอรูปใช่ไหมเป็นรูปบากฉะนั้นตรงนั้นไม่เอาก็เอาแค่แปดกับ ห้าเป็นเท่าไหร่สิบสามดวงฉะนั้นสิบสามดวงเนี่ยทำหน้าที่ปฏิสนธิ ทำหน้าที่เกิด ใช่ไหมทำหน้าที่สืบต่อภพใหม่ นะต่อเนื่องจากภพเก่าดับไปสืบต่อขึ้นมาปุ๊บฉะนั้นรูปก็จะเกิดพร้อมกันกับจิตสิบสามดวงนี้ด้วยชื่อว่าเป็นกรรมจักราสามเจ็ดสี่ก็เรียกชื่อว่าเป็นสเหตุกะปฏิสนธิกรรมจรูป คราวนี้ตอนที่เป็นสเหตุกะปฏิสนธิกรรมจรูปตัวเนี้ยก็คือเกิดพร้อมกันกับปฏิสนธิจิตกี่ดวงแต่ว่าสิบสามดวงเนี่ยนะสิบสามดวงเนี่ยเนาะ นี่คือมหาวิบากแปดกับ รูปวิบากห้าเนาะ เนี่ยนะ แต่ก็สิบสามดวง กรรมชรูปนี่ก็คือกรรมชกลาปนั่นเอง แต่ท่านก็ใช้คำว่ากรรมชรูปแต่แล้วก็มีต่อว่าอะไรที่เกิดขึ้นเฉพาะแต่ในปัญจโวการภูมิคำเนี้ยเป็นการย้ำเฉยๆหมายความว่าให้รู้ว่ากรรมชรูปนี้เป็นไปในปัญจโวนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ปฏิสนธิกรรมชรูปมันมีสองอย่างปฏิสนธิกรรมชรูปที่เป็นอาเห คืออาสัน แล้วก็สองดวงนี้ก็เป็นอาเหแล้วก็ที่เป็นสเหก็มี ฉะนั้นก็เลยท่านก็เลยย้ำว่าตัวปฏิสนธิกรรมชรูปตรงนี้ต้องเจาะจงที่เกิดในปัญจโวนะ เห็นเนาะแต่พอมีคำว่าสเหตุกะแล้วเนี่ยจริงๆคำนี้ไม่ต้องใส่หรอก เพราะชื่อว่าเสตุกะต้องเป็นไปในปัญจโวเท่านั้น นอกจากปัญจโวไม่มี แต่ที่ท่านใส่นี่คืออะไรย้ำเน้น ส่วนคำว่ากุศลอกุศลจิตรูปที่เกิดขึ้นเฉพาะในปัญญโวตัวนี้ก็เช่นกัน ชื่อว่ากุศลจิตรูปอกุศลจิตรูปเป็นไปในปัญจโวแน่นอนที่อื่นไม่มีหรอก ฉะนั้นคำว่าที่เกิดขึ้นเฉพาะแต่ในปัญญโวไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ แต่ก็กันเอาไว้ย้ำเน้นอีกทีหนึ่ง อ่าฉะนั้นรวมแล้วฟังที่เป็นสเห ฟังที่เป็นสเหมีกี่ข้อตอบว่ามีสี่ข้อก็คือเสตุกาวิปากจิตยี่สิบเอ็ดหนึ่งข้อ เสตุกากริยาจิตสิบเจ็ดเจตสิกสามสิบแปดอีกหนึ่งข้อ รวมกันนะสามเนี่ยก็เป็นสองข้อเท่านั้นเอง อย่างนี้นะแต่ที่แยกออกมาตรงนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราเรียนในฝ่ายที่เป็นชื่อว่าอัพยากตมูลกับไม่ชื่อเนี่ยถ้าไม่แยกมันก็จะติ๊กลำบาก แล้วพอเรียนในจนถึงที่เป็นอัญญมัญญะ ที่ชื่อกับไม่ชื่อมันก็ติ๊กลำบากก็เราเลยแยกไปก่อนเลย มันก็จะได้สะดวกในการเรียนถึง ตัววิบากกับกิริยาจึงได้นับมาเป็นคนละข้อ อย่างนี้นะตัวเสตุกะวิบากกับเสตุกะกิริยาเนี่ยจึงจะเป็นคนละข้อกันเจตสิกก็ถือว่าอยู่ในนั้นอยู่ในนั้น ไม่ได้เป็นข้อใหม่เพิ่มเนาะ ข้อใหม่เพิ่มก็คือเสตุกะวิบากและเสตุกะกิริยาจิตตชรูปสิบเจ็ดตรงนี้เป็นอีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่สาม เสตุกะปฏิสนธิกรรมชรูปที่เกิดขึ้นเฉพาะแต่ในปัญโยธรรมะที่เกิดขึ้นเนี่ยแม้ตรงจิตรูปก็มีคำนี้ด้วยแต่ว่าเอาคำนี้มาไว้ท้ายสุด เอามาไว้ท้ายสุดคือไม่ต้องบอกว่าสิบเจ็ดที่เกิดขึ้นอันนี้ก็บอกที่เกิดขึ้นอีกไม่ต้องเอามาไว้ครั้งเดียว ฉะนั้นสเหตุกะพยากตามีทั้งหมดอยู่สี่ข้อต้องจำ อ่าเรียบร้อยฉะนั้นสรุปแล้วก็คือ อัพยากตะธรรมมีอัพยากตะมูลก็มีอัพยากตะธรรมที่ไม่มีอัพยากตะมูลก็มี คราวนี้ โยมลองคิดดูสิว่า ตรงเนี้ยท่านถามว่ามีเฉยๆนะ มีเฉยๆคราวนี้ถามว่ามีเนี่ย จิตเจตสิกแล้วก็รูปนิพพาน เราจะเห็นว่า จิตที่ไม่มีอัพยากตมูลเช่นสิบแปดดวง สิบแปดดวงเนี่ยไม่มีอัพยากตมูลเหมือนกันทั้งสิบแปดเลย ไม่มีเหมือนกันทั้งสิบแปดเลยไหม แล้วถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพอว่าเอกะ อันเดียวกันเลย ตรงนี้เป็นการถามว่ามีหรือไม่มีแค่นี้ยังไม่ได้ถามว่าเป็นอันเดียวกันหรือเปล่าไม่มีเหมือนกันไหมไอ้ที่มีมีเหมือนกันไหม ใช่ไหม แต่พอมีเนี่ยมีเหมือนกันหมดเลยไหมไอ้ที่ไม่มีเนี่ยไม่มีเหมือนกันหมดเลยไหมนั่นคือเอกะคือย้ำแบบนั้น แต่ตรงนี้ไม่ได้ย้ำนะถามว่ามีใช่จะต้องมีไม่มีแค่นี้ ฉะนั้นมีสิบแปดดวงนี้ไม่มีก็ไม่มีเหมือนกันทั้งสิบแปด เจตสิกทั้งสิบสองที่ประกอบอยู่เนี่ยตั้งแต่ดวงที่หนึ่งถึงดวงที่สิบสองก็ไม่มีอัพยากตมูลเหมือนกันทั้งสิบสองเลย ฉะนั้นจิตทั้งสิบแปดก็ไม่มีเจตสิกทั้งสิบสองก็ไม่มีเหมือนกันหมดทั้งจิตทั้งเจตสิกไม่มีเหมือนกันหมดแม้รูปเหล่านี้ก็เป็นรูปที่ไม่มีอัพยากตมูลเกิดเหมือนกันหมดเลยเพราะเขาเกิดแต่จิตที่อะไรไม่มีอัพยากตมูล แต่อเหตุกะจิตตชรูปเนี่ยบอกจำนวนว่าสิบเจ็ดไม่ได้นะ เพราะว่ามันเกิดจากจิตที่เป็นอเหตุเนี่ยมันมีไม่ครบหรอก ท่านเลยจึงไม่ใส่ ส่วนกุศลอกุศลจิตรูปสิบเจ็ดก็รูปเท่าไหร่ก็สิบเจ็ดอ่า สิบเจ็ดนั่นแหละแต่ว่าไม่ต้องใส่เพราะว่า เนื่องจากข้างบนก็ไม่ได้ใส่แล้วก็เลยต้องไม่ใส่ไม่ต้องไปใส่เดี๋ยวมันจะยุ่งเดี๋ยวมันจะสับสนกัน แต่ให้รู้ว่าถ้าก็ถามว่ากุศลอกุศลจิตรูปเนี่ยจำนวนรูปเท่าไหร่ตอบว่าสิบเจ็ดนั่นแหละ เพราะว่ามันไม่แน่นอนนะไม่ใช่ว่ามีสิบเจ็ดแน่นอนไม่ใช่นะ ฉะนั้นถามว่าจิตรูปสิบเจ็ดเนี่ยบางดวงสิบเจ็ดได้จริงแต่บางประเภทสิบเจ็ดไม่ได้ มันได้แค่บางอย่างไม่ได้ครบสิบเจ็ดหรอกอย่างนี้นะฉะนั้นจึงไม่ต้องใส่เนาะนั้นที่ต้องจำก็เท่านี้แหละหมดแล้ว แยกทีนี้เราก็มาเลือกแล้วนะเรามาติ๊กเลือกดูเนาะฉะนั้นเราต้องจำบาลีแล้วนะเราเราต้องจำบาลีนะ ก็คืออเหตุกังอัพยากตังสี่สิบข้อสเหตุกังอัพยากตังกี่ข้อ สี่ข้อ ฉะนั้นถ้าเป็นอเหก็ตอบว่าอะไรไม่มีอัพยากตะมูล ถ้าเป็นสเหตอบว่าอะไรมีอัพยากตะมูลทั้งอาเหกับสเหถามว่าเป็นอัพยากตาธรรมาไหม อ่าเป็น ตกลงว่าสิบข้อกับสี่ข้อเนี่ยล้วนแต่เป็นธรรมที่อะไรเป็นเยเกจิอัพยากตาธรรมาจริงฉะนั้นเราก็เลยเลือกเลย ทั้งอาเหกับสเหรวมแล้วเป็นสิบสี่ข้อ อย่างนี้เนาะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บสัมเทบทถามว่าธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีอัพยากตะมูลใช่ไหม หรือมีมูลที่เป็นอัพยากตะใช่ไหม สิบข้อนี้ตอบอะไรไม่มี เราก็ปฏิเสธ พอมาเป็นเอกะก็ไอ้ที่ไม่มีนะไม่มีเหมือนกันหมดเลยไหมไม่มีเป็นอันเดียวกันจริงไหมอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยฉะนั้นคำตอบตรงนี้กับเอกะเหมือนกันหมด เหมือนกัน อ่าส่วนฝั่งที่เป็นมีบ้างล่ะถือว่ามีมีอัพยากตมูลเหมือนกันหมดเลยไหม ก็ตอบรับฉะนั้นส่วนที่ตอบรับเป็นสองบทส่วนที่ปฏิเสธเป็นบทเดียว ฉะนั้นต้องจำชื่อบาลีแล้ว บทเดียวเนี่ยมีชื่อบาลีว่าอะไร อเหตุกังอัพยากตัง พระองค์ทรงตรัสว่าอัพยากตะที่เป็นอเหตุกะ ฉะนั้นอเหตุกะในที่นี้หมายถึงว่าไม่มีมูลไม่มีมูลอะไรไม่มีมูลที่เป็นอัพยากตะ คราวนี้ถามมาอ้าวไม่มีมูลที่เป็นอัพยากตะก็แสดงว่ามีมูลที่เป็นกุศลนั่นสิงั้นน่ะ ตกลงมีมูลที่ไม่เป็นอัพยากตะแต่มีมูลที่เป็นกุศลหรืออกุศลนี่จะอย่างนั้นนะ สภาวะเหล่านี้จำให้ดีนะ สภาวะเหล่านี้อเหตุกะจิตสิบแปดเป็นชาติอะไร ชาติวิบากชาติกิริยา ถูกไหมแล้วกุศลมาเกี่ยวอะไรอกุศลมาเกี่ยวอะไร ในสิบแปดดวงเนี่ยทำไมชื่อว่าเป็นอเหตุกะตอบว่าเพราะไม่มีอัพยากตะมูล ให้เข้าใจ อย่ามาบอกว่าไม่มีกุศลมูลไม่มีอกุศลมูลเอามามาเกี่ยวทำไมเนี่ย ชื่อว่าวิบากชื่อว่ากิริยามันใช่กุศลอกุศลที่ไหนกันมันคนละชาติมันคนละพวก เข้าใจนะไม่มีอัพยากตะมูลให้เข้าใจอย่างนี้นะ อ่าฉะนั้นก็เราต้องจำชื่อบาลีแล้วอาเหตุกังอัพยากตัง สิบข้อส่วนสี่ข้อนี้เป็นสเหตุกังอัพยากตังฉะนั้นถ้าเป็นสิบข้อเอ่อสี่ข้อนี้เป็นการตอบรับสังสยบท ไม่ปฏิเสธจึงได้กลายเป็นสองบท ส่วนสิบข้อนี้เป็นการปฏิเสธสังสยบทจึงได้เครื่องหมายกากบาทคือปฏิเสธแปลว่าอะไรไม่มีอัพยากตะมูลหรือไม่มีมูลที่เป็นอัพยากตะมูล อ่าฉะนั้นตรงนี้พระองค์ทรงวิสัชนาเป็นวิภังค์โดยตรงเพราะเป็นคนละส่วนคนละพวกกัน แยกพวกแยกหมู่กันชัดเจนเนาะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นวิภังค์โดยตรงอยู่เนาะตรงนี้ต้องอยู่ในเงื่อนไขของอะไรอยู่ในเงื่อนไขของตรงกลางตรงกลาง นึกออกไหม หัวท้ายเวลาสรุปเนี่ยหัวท้ายเป็นอ้อมตรงกลางเป็น ตรงอย่างเดียวตรงกลางเนี่ยถ้าเป็นปริปุณะตรงอย่างเดียวอ้อมไม่มีเด็ดขาดฉะนั้นต้องตอบส่วนไหนก่อน บทเดียวก่อน หนึ่งนะตำแหน่งที่ mark เนี่ยนะก็คือเป็นตำแหน่งที่หนึ่งคือตอบก่อน แล้วสองบทเป็นการตอบที่หลังจัดว่าเป็นวิภังค์โดยตรงเป็นวิภังค์ตรงเนาะ อ่าฉะนั้นเราก็ต้องมาตอบกันละ เพื่อ ความชำนิชำนาญโปรดว่าพร้อมกัน อ่าต่อไปตรงนี้นะเวลาก็ออกก็สอบแล้วก็จะชอบออกนะ สิบข้อก็สี่ข้อนะ แต่พอเวลาออกก็สอบสมมุติว่าเขาก็ให้จำแนกโกฏฐาสะเนี้ยตรงนี้เป็นสองบทเนี่ยพอเราแสดงองค์ธรรมที่เป็นสองบทเราบอกว่าองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น อย่างนี้เลย อ่าได้เพราะเฉพาะข้อนี้นะเพราะมันยาวก็เลยให้แบบใช้คำว่าหมวดหลังเท่านั้นได้ ต่อไปปฏิโลมต่อเลยเนาะขึ้นเลยปฏิโลมปุจฉา เยวาปนะอัพยากตามูลกา สัพเพเตธัมมาอัพยากตาติ หรือว่าธรรมเหล่าใด มีมูลที่เป็นอัพยากตะมีอยู่ ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นอัพยากตะใช่ไหมสันนิษฐานบทต้องการหาธรรมที่อะไรมีอัพยากตะมูล หมายความว่าต้องการอัพยากตะธรรมที่มีอัพยากตะมูล อัพยากตธรรมที่มีอัพยากตมูลก็มีอะไรมีวิบากกิริยาแล้วก็เจตสิกใช่ไหมแล้วก็รูปสองหมวดอย่าลืมนะจิรูปกับปะกัง เนี่ยนะก็คืออะไรก็คือสี่ข้อข้างล่างเนี่ยจัดว่าอะไรมีอัพยากตามูล จิตก็มีอัพยากตามูลทั้งหมดคือคือยี่สิบเอ็ดมีทั้งยี่สิบเอ็ดเลย สิบเจ็ดก็มีทั้งสิบเจ็ดเลย เจตสิกสามสิบแปดก็มีทั้งสามสิบแปด เช่นถามว่าอะโลภะมูลมีอัพยากตามูลไหม อะโลภะขึ้นมาถามว่าโลภะมีอัพยากตามูลเท่าไหร่ สองหรือหนึ่ง ใช่ไหมถ้าญาณสัมก็มี สอง ถ้าญาณวิปก็มี หนึ่งอย่างนี้นะอโทสะอโทสะมูลมีมีอัพยากตมูลเท่าไหร่ เออสองหรือหนึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าญาณสัมถ้าญาณสัมอโทสะที่อยู่ในญาณสัมก็มีอัพยากตมูลอยู่สอง คืออโลภะกับอโมหะแต่ถ้าญาณวิปมีอยู่หนึ่งอย่างเนี้ย ฉะนั้นจะหนึ่งก็ตามจะสองก็ตามจะสามก็ตามก็ถือว่ามี ไม่เกี่ยวกับจำนวน เจตสิกที่ไม่ใช่มูลก็มีอัพยากตมูลเหมือนกันหมด เท่านี้แหละและส่วนรูปเองก็ถือว่ามีนะ เพราะรูปเราเนี่ยชื่อนะต้องต้องระบุเนาะ จิตตชรูปประเภทนี้โยม จิตตชรูปประเภทที่เป็นสเหตุกะวิบากกับสเหตุกะกิริยาจิตตชรูปเนี่ยเป็นจิตตชรูปที่มีกำลังมากกว่าเป็นอเหตุกะจิตตชรูป ไม่มีกำลังเพราะอะไรเพราะไม่มีมูลช่วย ไม่มีมูลช่วยที่จะทำให้มีกำลังขึ้นมา เข้มแข็งแข็งแรงเหมือนกับใน จิตตชรูปที่เป็นฝ่ายสเหตุ อย่างนี้นะ แม้ตัวปฏิสนธิกรรมชรูปตัวนี้ก็ตาม ถือว่าไม่มีกำลัง ตกลงว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถามว่าเป็นอัพยากตะไหม สี่ข้อเนี่ยเป็นอัพยากตะไหมตอบอะไรเป็น เป็นจริงฉะนั้นอัพยากตะอย่าลืมว่าองค์ธรรมกว้างนะองค์ธรรมเยอะนะมีทั้งจิตเจตสิกรูปนิพพานเนาะเยอะนะองค์ธรรมเยอะเนาะตรงนี้เนาะ อ่าฉันว่าเลยวิสัชนา อามันตา ใช่ แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะ ใน ปฏิโลมปุจฉาเยวาปนะอัพยากตะมูลกาเป็น สัพเพเตธัมมาอัพยากตาเป็น องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่สเหตุกะวิปากจิตยี่สิบเอ็ดสเหตุกะกิริยาจิตสิบเจ็ดเจตสิกสามสิบแปดสเหตุกะวิบากและสเหตุกะกิริยาจิตตชรูปสิบเจ็ดสเหตุกะปฏิสนธิกรรมชรูปที่เกิดขึ้นเฉพาะแต่ใน กาลภูมิองค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกันฉะนั้น ทีนี้ตอบว่าอามันตา ตรงนี้ถ้าเป็นกุศลบทอกุศลบทจะต้องตอบว่ากุศลสมุฏฐานังรูปังหรืออกุศลสมุฏฐานังรูปัง เห็นเนาะแต่พอมาเป็นอภยตาองค์ธรรมกว้างไง มีทั้งจิตเจตสิกรูปนิพพานใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็น อามันตาอ่าตอนนี้ก็เท่ากับว่า ในที่สามในที่สามคือมูลกาในก็ถือว่าจบแล้วมีเท่านี้